คืนนี้ก็จะไปหยอกเด็กน้อยข้างบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าหยอกนะจ๊ะเนาะให้พ่อเพิ่นนั่นรำคาญเล่นจ้ะพี่น้อง กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋ามื้อนี้สาวเรือน้อยก็ลอยเขามาทำคลิปในห้องคอนวอยจ้ะพี่น้องคอนวอยบ่อยู่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าสาวเรือนี่ก็ได้เวลามาลอยจอบลอยจอบลอยนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่เลยนะจ๊ะ แต่งตัวสุดสวยมาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะกับวันฮาโลวีนยามมื้อแลงจ้ะทุกคนจ๋าเป็นยังไงนะจ๊ะสยองบ่จ้ะทุกคนจ๋า สาวเรือน้อยก็ยังสยองเจ้าของเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋าสาวเรือน้อย พาพ่อจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าในครัวนะจ๊ะก่อนเราจะเข้าในครัวเราก็จะมาดูโบกหน้าของสาวเรือน้อยนะจ๊ะเนาะ งามบ่จ้ะทุกคนจ๋าสาวเรือน้อยก็ยังคิดว่าเจ้าของเป็นแมวเนี่ยจ้ะตอนนี้ถ้าเห็นเจ้าของนั่นในป่าต้องแลนแท้แน่นอนเลยจ้ะทุกคนจ๋า ไปจ้ะเข้าไปเบิ่งในครัวกันเลยเนาะจ้ะไปซอกเบิ่งในตู้เย็นนะเจ้านะว่ามีอีหยังให้เฮาเฮ็ดให้เฮาทำแน่เนาะจ้ะเนาะจะได้พาพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆจ้ะ ไปจ้านี่เลยจ้ะเนาะวัตถุดิบและวัตถุสุกของเราไม่มีอะไรมากนะจ๊ะทุกคนจ้ะมันก็มีอยู่ซ้ำนี่เท่าที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะมีบ่หลายนะจ๊ะเนาะ อืมขั้นแรกเราก็มาดูกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าพริกแกงอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพริกแกงใต้ท่านแม่นะจ๊ะเนาะท่านแม่อันบ่ยอมเหมือนจะเครือพี่น้องจ๋าอุ้ยเหมือนแถวเราหน่อยก็ตืมเข้าไปนะจ๊ะเนาะทำเติมใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ข่าตะไคร้ ข่า ขอโทษขออภัยนะจ๊ะใบมะกรูดข่าและก็กระชายนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าซาเราหน่อยก็แช่ไว้แล้วจ้ะพี่น้องแช่ไว้แล้วนะจ๊ะเนาะว่าเพิ่นแข็งเฮ็ดกูดูนะจ๊ะเนาะ มาทางนี้เลยจ้ะจ้ะตะไคร้จ้ะทุกคนจ้ะตะไคร้สดๆนะจ๊ะเนาะอันนี้ หอมจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ น้ำมันพืชจ้ะ น้ำปลา น้ำตาล แป้งนัวขาดบ่ได้เนาะจ้ะทุกคนจ้าขาดไปก็แล่นลงทงลงทงจ้ะถ้าเกิดว่าขาดแป้งนัวนะจ๊ะเนาะ <laughs> แล่นไปหาแป้งนัวจ้ะเป็นหลอยเนาะจ้ะเนาะนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะสนับสนุนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะแนะนำเลยนะจ๊ะเนาะบ่แม่นเนื้อหมูบ่แม่นเนื้องัวนะจ๊ะเนาะแล้วก็บ่แม่นเนื้อแมวจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> บ่แม่นเนื้อลีโอน้ำนะจ๊ะทุกคนเนื้อหยังกวางจ้ะพี่น้องจ้ะกวางมูกนี่เองนะจ๊ะกวางที่ว่ามีเขาใหญ่ๆใหญ่ๆนะจ๊ะตัวใหญ่ๆอันอันตัวหนึงก็ หกเจ็ดร้อยกิโลนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสาวเราหน่อยก็จะ ลงไว้ให้เนาะจ๊ะกวางมูกพี่น้องจ๋ากวางมูกก็คือกวางที่ว่าอัน ตัวใหญ่ๆคือซ้ำควายนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเพิ่นมีเขานะจ๊ะเนาะพี่น้องกวางมูกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็เข้าไป search ในอัน Google ได้เนาะจ๊ะกวางมูกจ้ะทุกคนจ๋า เข้าไปเบิ่งเลยเนาะจ๊ะเนาะว่าอันหน้าตาเพิ่นออกมานั่นหน้าตาตาฮักบ่เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> เข้าไปดูกันเลยนะจ๊ะโอเคจ้ะพี่น้องเว้าหลายก็อย่าห่างอย่าห่างนะจ๊ะเนาะเฮามาซอยมาหั่นดึงดึงโอเคจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันคล้ายๆวันเกิดฮาโลวีนนะจ๊ะที่ให้สาวเรือหน่อยสี่ขวบสี่ขวบกินดิบๆก็บ่ได้เนาะจ๊ะเนาะแขวบ่มีจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มันสิเป็น แมวเป้าเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยบ่อยากเป็นแมวเป้าย้ำเฒ่าจ้ะพี่น้องเฮามาหั่นกันเลยจ้ะทุกคนจ้ะเราก็จะมาคั่วเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยก็จะผัดเผ็ดเนาะจ๊ะเนาะคั่วโอ้ยใส่แว่นตาพี่น้องจ้ะหั่นบางๆจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าหั่นบ่บางก็เหนียวเนาะจ๊ะเนาะคั่วจังใดก็เพิ่นหยาบจ้ะทุกคนจ้ะเบิ่งทรงเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยว่าสิลองสิลาบกินจักมื้อนึงอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ ลาบเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมพี่น้องจ้ะขัวเนาะจ้ะเนาะหรือออมก็ได้จ้ะพี่น้องอุ้ย นะขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีมาผัดเลยนะจ๊ะน้ำมันพืชจ้ะทุกคนจ้ะผัดเผ็ดเนาะจ้ะเนาะนี่เลยจ้ะเขาไม่ต้องใส่หลายนะจ๊ะเนาะ ผัดโลดจ้ะ ขออนุญาตเปิดตัวดูดนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ ขั่วเนาะจ้ะเนาะ สาวเราหน่อยกัดที่ขั่วให้โดนๆจ้ะทุกคนจ้ะขั่วให้โดนๆไปเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่านั่น จะให้เพิ่นอันเหนียวนิ่มบ่ให้โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเราหน่อยก็ลงผัดแล้วเนาะจ้ะเนาะลงรวนแล้วจ้ะทุกคนแล้วสาวเราน้อยก็จะใส่ นี่เลยเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะสามทหารเสือจ้ะกระชาย มะกรูดแล้วก็ข่าจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็ใส่โจกลงไปเลยนะจ๊ะเนาะโอ้ยตายแม่ ขั่วต่อนะจ๊ะเนาะป๊าดหล่นกระทะเคิงกระทะจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเรือน้อยกระเตี้ยนั่นเฮ็ดให้เพิ่นนั่นนั่นเคี่ยวไปนานๆก่อนนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอันเพิ่นอาจสิเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋าพริกแกงจ้ะ
ใส่ลงไปโลด
ไคร้จ้ะทุกคนจ๋าใส่ตะไคร้ลงไปโลดนะจ๊ะเนาะนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยยังหวานบ่พอจ้ะพี่น้องจ๋าขอหวานอีกนิดนะจ๊ะเนาะแป้งนัวนะจ๊ะนี่เลยเนาะจ๊ะเนาะรับตาเด้อพี่น้องเอ้ยเด่นเข้าตาเด้อน้ำปลาจ้ะทุกคนจ๋าขาดบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆไปโลดเออกินเตะดังทวนอีกแล้วจ้ะพี่น้องเขาอันจะถ่ายเพิ่นนั่นน้ำแห้งแล้วก็จะไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าแต่เช้าเราหน่อยอยากต้องการให้เพิ่นเปื่อยจักหน่อยเนาะจ๊ะเนาะสิบ่ให้เพิ่นอันแข็งจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาติดแข้วเนาะจ๊ะเนาะติดคอด้วยจ้ะทุกคนจ๋าไปจ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะนะ
Two hours later.
นี่แล้วนะจ๊ะแห้งแล้วนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็เคี่ยวมาแล้วต้องว่าเป็นชั่วโมงเป็นซาดหนึ่งแล้วนะจ๊ะอุ้ยซาดหนึ่งกระเด็นลงกระทะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมเหนียวคือเก่าคือเก่าจ้ะพี่น้องเจ้าหากว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะสาวเรือน้อยกับลิเลียลิเลียเตะเขาโกได้เนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะขั่วเอ้ยแม่แม่นจ้ะผัดเผ็ดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าผัดเผ็ดอันกวางหมูของสาวเรือน้อยเนาะจ้ะเนาะสาวเรือน้อยก็ใส่อัน <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะใส่ใบกะเพรา <coughs> กะเพราแล้วเนาะจ้ะเนาะจำกะเพราอันแห้งมาจากบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ๋าอันกะเพราอันสาวเรือน้อยไปเก็บมานะจ๊ะเนาะกลางทุ่งกลางนาเอามานั่นมาตากแห้งจ้ะพี่น้องตากแห้งแล้วเอามาอันสวีเดนน้ำจ้ะเนาะเนาะโอ้ยฉุนแรงนะจ๊ะเนาะนี่เลยนะจ๊ะเนาะเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวสาวเรือน้อยก็จะตักใส่จานนะจ๊ะเนาะเรามาดูกันตอนอยู่ในจานแล้วนะจ๊ะทุกคนทุกๆคนเลยนะจ๊ะสุหมองสุบอนเลยนะจ๊ะมาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะจานขั่วผัดเผ็ดเกงหมูเอ้ยเกงหมูว่าสันว่าว่าสันว่ากวางหมูของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเอ็นแอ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 นนะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะทั้งเผ็ดทั้งไห่อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าซิมไปคำหนึ่งได้เลยจะจาดขึ้นหัวสมองเลยเนาะจ๊ะทุกคนจ๋าสาวเหลือน้อยกัดจิมานั่งไห่อีกแล้วนะจ๊ะเนาะอุ้ยฉุนนะจ๊ะเนาะกินกระเพราเตะดังทวนๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าหืมเลยนะจ๊ะเนาะอุ้ยน้ำลายไหลจ้ะหืมคำเข่ามาคุยตุยจักบาทนะจ๊ะทุกคนอุ้ยมาแล้วก็น้ำลายไหลว้ายไปแล้วจ้ะทุกคนจ้า
พี่น้องจ๋า
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆผีบ้านะจ๊ะเนาะ <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะเนาะบ่ต้องตื่นตกใจนะจ๊ะเนาะมื้อแลงสิบ่ล้างหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเรือน้อยก็จะนอนในสุดนี้นะจ๊ะนะลึกก็จะลุกขึ้นมาเติมใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> กับหูสีชมพูนี่เองนะจ๊ะนะเมียวจ้ะ คืนนี้ก็จะไปหยอกเด็กน้อยข้างบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าหยอกนะจ๊ะเนาะให้พ่อเพิ่นนั่นรำคาญเด่นจ้ะพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า